น้องหมีดอกเอ๋ยน้องน้องหมีอะไรนะที่พี่ตั้งเมื่อกี้ลืมละ น้องหมีกวางตุ้ง
เกมมัน
เออไปดูที่อื่นนะ
ไปดูตรงไหนแบบ
ไม่รู้ดูดูเรื่อยๆอ่ะเพราะว่ามันก็น่าจะมีอยู่แหละ
มันมีข้างหลังโซนอาหาร โซนอาหารปะ
เค้กของอมรเค้กของอมรเหรอครับ
อยู่ตรง
อมรมือเค้กของอมร
อยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ร้านอมรเหรอ
ใช่ร้านอมรใช่ไหม เค้กขี้มูกอะไรหรือแบบเช็ดเช็ดเช็ดน้ำมูก
ไม่หอมล่ะ
ไปรับพี่เจอพี่ แบ๊กกับพี่เอไปไหนกันครับ หนูอยากไปเซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่ามันไม่มีแล้วที่มันเป็น เป็นลานๆอ่ะตรงลานเบียร์ใช่ไหม เห็นเขาบอกว่ามันไม่มีแล้ว ขอบคุณครับได้ดอกกุหลาบด้วย ทำอะไรถ่ายรูปไง
กลัว ก็กลัวแก
มีไทยไฟ คืนนี้อ่ะ ไทยไฟอะไรมีพี่แบ๊ก
เริ่มครับเริ่มครับตอนนี้ไม่ได้ดูแล้ว ก็ในเรื่องเราคือผู้หญิงคนหนึ่งที่เทิดทูนความรัก
อ๋อมวย กูอยากดูเลยอ่ะ มานานไหม อะไรมานาน
ตลกว่ะ
ตลกหนังมาก
ไปดูโซนหลังอ่ะ
ไปดิ ไปหมดถ้าสดชื่น ฮะ ถ่ายรูปเหรอ
จริงมากตลก
แต่ตรงนี้ไม่ดูมันน่าจะเป็นเค้กไอติมแน่เลยเนาะ
ลองดูก็ล่ะ
ดูดิไปดิ มึงกูอยากกินไอติมเลย หิวม้อยหิวหนักมากหิวแต่ไม่หิวม้อย
ไอศครีม ไอศครีมเค้กอ่ะ
เอาเหรอ ไม่ใช่อ่ะมึงมันเป็น
ใช่
ไหนอ่ะอ๋อ
ใช่ไหมเป็นไอศครีม
เอออยากกินเลย
ละลาย
ไม่เอางั้นก็แยกย้าย เฮ้ยมึงกูกินโอริ มึงกูกินติมแป๊บ เขามอง กินติมก่อน เอาอันนี้ค่ะพิซซ่าโอริโอแก้วเล็ก ค่ะ สั่งติมแป๊บ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ฝนตัวเล็กจังใช่ฝนตัวเล็กดูดิ ตัวเล็ก
ไม่ได้เลย
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ แต่มึง เขามองอะไร ได้กินแล้ว วิธีอ่อยเขาบอกว่าวิธีอ่อยให้อ่อยงี้ อุ้ยปากเลอะอ่ะเช็ดเองไม่ได้เอาไม่ใช่ละ <laughs> แผลแห้งตรงไหน เนี่ยเวลากินไอติมต้องทำเนียนๆ
อ๋อเดินไปของข้างหลังก็ได้ค่ะ
<laughs> วิธีอ่อยคุณครู กินไหมกินไหมมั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 มแล้ว